เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมา พาเปลี่ยน Android กากๆธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะครับ ให้กลายเป็น เหมือน ไอโฟน นะครับย้ำว่าเหมือนเนี่ยแบบถือว่าสวยมากครับ Launcher นี้แล้วก็แอปทั้งห้าแอปนี้นะครับ ต้องใช้ควบคู่กันไปครับ สวยมากครับ และที่สำคัญนะครับอยากจะบอกอะไรนะครับสำหรับ ของ Oppo เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนบ้างครับแต่ที่รู้ตัว Oppo เอ ห้าเจ็ด นะครับ มันใช้แอปพวกนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยอันนี้อันนี้ แล้วก็อันนี้ครับเอ้ยตัวตัวนี้ใช้ได้ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ใช้ไม่ได้ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ ทีมเนี่ย อ่ะใช้ได้ครับ อ่าโอเคนะครับก่อนอื่นมาเริ่มเลยนะครับสำหรับ ทั้งห้าแอปนี้นะครับก็ ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ ด้านล่าง description นะครับกด แสดงเพิ่มเติมนะครับมันก็จะเห็น ห้าตัวนี้นะครับกดเข้าไปก็รอห้าวิแล้วกดข้ามครับ มันก็จะมีบางตัวที่เป็น เอ พี เค บางตัวที่เป็นของ Play Store ก็ รวมๆกันไปครับทั้งห้าตัวเนี่ย สำหรับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับไอ้รูปโทรศัพท์ตัวนี้นะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันครับคือโหลดมาก็ใช้ได้เลยครับเดี๋ยวกดเข้าให้ดู นะครับคือกดใช้ได้ครับนะครับโทรได้ปกติครับ อ่า เลยเลย อ่าโอเค เดี๋ยวดูก่อนครบป่ะครบโอเคนะครับอันนี้ไม่ อันนี้ไม่ใช่เบอร์ใครทั้งนั้นนะครับคือกดสุ่มครับ กดโทร หน้าตาตอนโทรก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็ใช้ได้หมดครับ โอเคแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก นะครับก่อนอื่นนะครับ ผม บอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ อ่าไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับก็ อย่าเพิ่งไปกดเข้าแอปนี้นะครับเอาไว้เข้าที่หลังสุดครับ ให้เปิดตัวนี้ก่อนครับนี่ตัวนี้เลยครับกดเข้าไป ปรับ อ่ะมันจะขึ้นอย่างนี้ครับกดอันแรก ก็จะเห็นว่า มันยังไม่ติ๊กถูกนะครับตอนแรกครับมัน มันยังจะไม่ติ๊กถูกมันจะขึ้นสองอันอย่างนี้เลยครับ ปกติเนี่ยไม่มีเครื่องหมายติ๊กถูกด้านหลังนะครับอันนี้อันนี้ก็ด้วยนะครับแล้วก็กดเข้าไป กดตรงนี้กดเปิด กดตกลง แบ็กกลับไปดูครับ อ่าโอเคนะครับ จะขึ้นติ๊กถูกสองอันอย่างนี้ พอติ๊กถูกสองอันอย่างนี้ครับเห็นไหมครับด้านบนนะครับ มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ สำหรับการตั้งค่าก็ตัวที่สองนี้เลยนะครับ กดเข้าไป นะครับอันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อ่ะกดเปิดปิดอันนี้เป็นการตั้งชื่อเครือข่ายครับ อ่ะตั้งเป็นอะไรก็ได้ครับอ่าผมจะตั้งเป็น อ่า อ่ะ เดี๋ยว อ่ะตั้งเขียนเขียนเอาแค่นี้พอ นะครับเฮ้ยไม่แบตลดเร็วจังเนี่ย แป๊บหนึ่งแบตหมด แป๊บหนึ่ง โอเค โอเคครับแป๊บหนึ่งครับ โอเค หมดแล้วหมดแล้ว นะครับก็ตรงนี้เป็น ว่าเราจะปิดหรือ หรือจะเปิดสัญญาณนะครับ ตอนนี้สัญญาณก็มีสองขีด อันนี้ก็เป็น เลือกเวลาครับ โอเค อ่ะข้ามไปครับไปดูกันเอาเองนะครับ อ่ะมากดออกมาแล้วครับจากข้างบนนี้ก็จะ เป็นอย่างนี้ครับเลื่อนมาฝั่งขวามือ ก็ ก็จะเป็นอ่าไว้เวลาแจ้งเตือนมันก็จะขึ้นตรงนี้แหละครับ โอเค นะครับตัวต่อไปนะครับ ให้เข้าตัวนี้เลยครับเนี่ย นะครับตัวนี้ตัวนี้เลยครับ กดเข้าไป นะครับปกติเนี่ย มันจะเปิดมาให้เอ้ยปกติเนี่ย ถ้าโหลดมาแล้วเนี่ยมันจะเปิดให้อยู่แล้วนะครับถ้าใครยังไม่เปิดก็เปิดซะนะครับ ตัวนี้มีหน้าที่อะไรครับ นะครับ ตัวนี้มีหน้าที่นี่ครับ อ่า เข้าใจนะครับ อย่าโฆษณานี่ครับผม แนะนำให้ปิด Wi-Fi ไว้ก่อนนะครับ ปิด Wi-Fi ปิดเน็ตไว้ก่อนนะครับเนี่ยปิดเลยนะครับใช้ได้ครับตัวนี้นะครับอืม อย่างนี้เลยครับ ใช้ได้แล้วแต่ครับ อ่าตัวต่อไปนะครับเป็นตัวล็อกครับ กด preview ดูเลยนะครับเปิดมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ เลื่อนฝั่งขวา อ่ะจะเป็นรหัสครับถ้าใครไม่ได้ตั้งรหัสมันก็จะไม่มีรหัสขึ้นนะครับผมตั้ง อย่างนี้ไว้ครับสำหรับตั้งรหัสก็ตรงนี้เลยครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลย กดเข้าไป ผมจะตั้งเป็นศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับ กดอีกที อ่ะเราลองกด preview ใหม่ครับ รหัส อ่ารหัสเดิมใช้ไม่ได้แล้วครับกดศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง โอเคครับเรียบร้อยนะครับ สำหรับ เจ้าตัวสุดท้ายนี้นะครับกดเข้าไปเลย เนี่ยครับ ปรับก็จะมาหน้านี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็เราก็กดค้างที่ไอคอนนะครับตัวใดตัวหนึ่ง ที่เห็นว่ามีโทรศัพท์สองอันนี้ไม่ใช่อะไรครับอันนี้คือตัวนี้คือเป็นตัวที่โหลดมาใหม่ที่ผมบอกนะครับที่เปิดให้ดูตอนแรกครับ อืมก็แล้วแต่เลยครับว่าจะวางจัดวางยังไง นะครับปรับโทรศัพท์อันนี้ครับก็ไปเอาไปเก็บได้เลยครับไม่ได้ใช้งานแล้ว อ่ะโอเค นะครับ อ่ะแล้วก็เราก็จัดตำแหน่งแอป เนี่ย ย้ายตำแหน่งแอปย้ายอะไรได้ปกติครับ โอเคแต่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 ก่อนนะครับ มันยังไม่สมบูรณ์ครับพอกดปุ่ม Home ใช่ไหมครับมันจะกลับมาหน้าเดิมให้เข้าไปที่ตั้งค่า หน้าแรกครับ สำหรับใครที่มันขึ้นมาตอนแรกครับก็กดไปเลยครับไม่ต้องเข้ามาอย่างนี้ครับ กดเลือก อ่า launcher อันนี้ครับที่เป็นรูป Apple แล้วก็กดปุ่ม Home ดู อ่า เรียบร้อยครับ เท่านี้ก็ใช้ได้เรียบร้อยครับ อืม โอเคนะ นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับไว้เจอกันครั้งต่อไปครับสำหรับ วันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ